ไปดูกันที่ตลาด เซมิคอนดักเตอร์นิดนึงนะครับ Memory Chip ของ Samsung นะดูเหมือนจะมีปัญหาใน Q3 ที่ผ่านมาเนี่ย Profit นะฮะลดลงไม่มากไม่น้อยครับ 78% นะมัน <laughs> ไม่มากไม่น้อยคือเยอะนะฮะลดไป 78% นะ Profit likely down 78% นะ amid memory chip slump นะครับก็ความต้องการเรื่องของ Memory ช่วงนี้ต่ำลงไปเยอะนะครับชิปมันก็มีชิปหลายส่วนนะแต่ชิปที่ Samsung เก่งมากที่สุดก็ชิป Memory นะไอ้ Memory ทั้ง D ลง DRAM อะไรพวกนี้นะ มันมีความต้องการที่น้อยลง ทำให้ตอนนี้เนี่ยยอดขายและกำไรของ Samsung ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็ตกไป 78% เลยนะฮะน่าสนใจนะเราเฝ้าติดตามตรงนี้กันให้ดีๆแล้วกันนะแต่ Samsung เขามีหม้อข้าวหลายหม้อนะต่อหม้อนี้ไม่ทำงานเขาไปทำหม้ออื่นได้นะครับไปดูญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่นก็พยายามนะครับชักชวนอย่างที่เราคุยกันเมื่อวานเนี่ยเขาจะไปบุกตลาดยุโรปใช่ไหมไปทำ EV นะก็กีดกันจีนงั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสของญี่ปุ่นเลยแล้วกันนะญี่ปุ่นก็พยายามชักชวนพันธมิตรนะฮะหลายๆเจ้าเนี่ยไปร่วมกันทำ เขาเรียกว่าอะไรไปร่วมกันทำ EV นะ Ecosystem แบบไม่ต้องพึ่งพา China ไปดู partner ของญี่ปุ่นนะมีอะไรบ้างนะ partner ของญี่ปุ่นในที่นี้ก็จะมี UK South Korea แคนาดาแล้วก็อิตาลีนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ชักชวนกันไปทำ Ecosystem ใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งพา China นะครับ Five country has plunged into contributions of over 40 million นะครับ including 25 million from Japan นะครับใส่ Japan ใส่มา 25 นะเป็นเจ้าภาพใส่เยอะเลยนะฮะเจ้าอื่นใส่แล้วก็รวมกันประมาณสัก 40 ล้านนะครับ เตรียมพร้อมทำเขาเรียกว่าอะไรไอ้โซลาร์เซลล์นี่แหละไอ้ทางเลือก renewable energy เนี่ยแหละแข่งกับจีนนะครับแล้วก็ตลาดที่จะมาเจาะก็คือพวกเรานะ <laughs> ย้ำว่าพวกเราเนี่ยฮะตลาดก็คือพวก emerging market นะไม่ใช่เราหรอก developing country เอเชียนะอาเซียนก็คือพวกเรานะไทยแลนด์ก็คงอยู่ในนี้ด้วยนะก็คล้ายๆมาเจาะเรานะก็ให้เป็นผู้ซื้อไป ก็ต้องดูแหละก็ไปแข่งกับจีนแล้วกันนะแล้วดูซิว่าต้นทุนจะลดได้สู้จีนหรือเปล่านะครับพยายามจะหาแหล่งแร่ใหม่นะโดยที่ไม่ต้องสั่งแร่จากจีนนะก็พยายาม diversify ทุกอย่างออกนะครับโลกกำลังจะแตกออกเป็นสองข้างแล้วนะชัดเจน ไปดูกันที่ ร้าน เฟอร์นิเจอร์ชื่อดังนะของ ญี่ปุ่นนะครับ นิโทรินะฮะในที่สุดก็มาที่ไทยแล้วนะครับก็มีเปิดที่ญี่ปุ่นอยู่พักหนึ่งนะตอนนี้ก็มาเปิดที่ไทยละ Target เนี่ยครับไทยเวียดนาม Store นะฮะก็มาเปิดโดยที่สาขาที่ไทยเนี่ยมาเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะก็นิโทริมีละนะน่าสนใจแล้วกันอันนี้ก็มีการนี่คือเป็นการลงทุนอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับญี่ปุ่นนะก็มาเจาะตลาดไทยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานผมก็เห็น Twitter คุณเศรษฐานะก็ไปประชุมกับค่ายยักษ์ใหญ่นะของ EV จีนแล้วก็ทาง มาเลเซียด้วยนะก็ไปชวนมาเลมาลงทุนนั่นเองนะฮะไปชวนรถโปรตอนนั่นแหละบอกมาตั้งแผน EV ที่ไทยไหมนะไทยต้องการสนับสนุนนะก็มาเชิญชวนนะเต็มที่เลยแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะรวมถึง Twitter ด้วยนะบอกว่าทางมาเลเขาสนใจนะแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรมีการพูดคุยหลังจากนี้ที่ผมคุยเบื้องต้นไปอะไรประมาณนั้นนะฮะ คร่าวๆแบบนี้แล้วกันนะไปอัปเดตฝั่งเซมิคอนดักเตอร์นิดนึงนะผมจะไปเร็วๆนิดนึงเพราะเราจะไปดูใน space กันเยอะหน่อยนะครับไต้หวัน firm นะครับก็ row in นะฮะหัวเว่ย chip fab spark นะครับ controversy against geopolitics tension นะครับก็ตอนนี้นะทุกๆเขาเรียกว่าทุกๆสายตาก็จับจ้องไปที่บริษัทเล็กๆในไต้หวันนะครับว่าเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนไอตัว หัวเว่ยเนี่ยแหละให้ผลิตชิปออกมาได้นะครับก็พยายามจะไปบล็อกตรงนั้นนะว่าถ้าเกิดไอ้บริษัทเล็กๆนี่ไปช่วยเนี่ยก็คงจะทำให้หัวเว่ยช้าลงไปเยอะเลยนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็มีการ confirm ออกมาทางหัวเว่ยนะออกมาปฏิเสธนะบอกว่าเฮ้ย ไอ้ที่บริษัทไต้หวันมาร่วมมือกับเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเซมิคอนดักเตอร์นะเป็นเรื่องของบำบัดน้ำเสียนะ waste water management นะฮะซึ่งก็จริงแท้แน่ไหนดูฝั่งของยุโรปนะฝั่งตะวันตกฝั่งอเมริกาไม่ค่อยเชื่อนะแต่ว่าฝั่งจีนก็อธิบายแบบนั้นนะฮะ key สำคัญนะไอ้บริษัทที่สำคัญที่ต้องจับตาเลยคือ L&K Engineering นะฮะคือบริษัทนี้แหละคือท่ามกลางบริษัทเล็กๆทั้งหมดเนี่ย L&K Engineering เป็นบริษัทที่ใหญ่สุดนะแล้วก็ดูจะมีโน้ตฮาวหลายๆเรื่องนะฮะแล้วก็สามารถเข้าไปช่วยหัวเว่ยได้จริงๆนะฮะก็ต้องดูแหละว่า L&K ไปช่วยแค่ water management หรือเปล่านะครับมีการเรียกร้องจาก ทาง สหรัฐนะบอกว่าให้บริษัทเหล่านี้เห็นแก่ชาติตัวเองนะอย่าไปเห็นเรื่องกำไรซะส่วนใหญ่นะจีนเขาอาจจะให้กำไรบริษัทคุณเยอะนะแต่ว่าเห็นแก่ประเทศชาติเป็นหลักนะไม่งั้นเนี่ย ข้อมูลความลับมันจะรั่วไหลแล้ว ชาติจะแบบขาดความมั่นคงและเสถียรภาพอะไรแบบนี้นะฮะก็ดูกันต่อไปครับว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ เหนือสิ่งอื่นใดครับจีนตอนนี้พยายามจะมีการวิจัยนะครับตอนนี้อันนี้เป็นรายงานจาก South China Morning Post นะครับเรื่องของการทำชิปแบบใหม่ น่าสนใจนะชิปแบบใหม่โดยจีนนะครับเป็นSemiconductor Build Block นะครับ Artificial Intelligence Self Drive Car นะครับเป็นชิปที่ใส่ AI เพื่อเอาไปทำไอ้รถที่มันขับด้วยตัวเองได้นะครับคือรถขับด้วยตัวเองได้จีนจะทำให้มันจบภายในชิปเดียวเลยชิปนี้แหละเป็นมาตรฐานใหม่มี AI อยู่ด้านในเอาไปใช้ control รถโดยเฉพาะให้รถมันขับเคลื่อนด้วยตัวมันเองได้นะครับก็อันนี้คือ Chinese Scientist นะนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนนะก็คิดค้นนะพยายามจะทำระบบนี้ให้มันสำเร็จนะครับก็คงจะไม่ลงรายละเอียดนะครับก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนะก็ตัวนี้ก็จะมี AI อยู่ด้านในด้วยนะเอาไว้ drive ไอตัว car นะครับคือขับรถแบบไม่ต้องมีคนขับนั่นเองนะฮะ ต่อนะฮะทาง US ก็ยังคงจะ tighten ต่อไปนะใช้มาตรการกดดันไอ้บริษัทเล็กๆนะไม่ว่าจะเป็น L&K Engineering ที่เมื่อกี้เราอ่านเนี่ย กดดันต่อไปเพื่อไม่ให้ทางไต้หวันนะส่งต่อเทคโนโลยีไปให้กับจีนนะฮะตอนนี้ก็มีการกำหนดเจาะชื่อบริษัทมาเรียบร้อยแล้วบริษัท 1 2 3 4 ห้ามไปคุยกับจีนนะเอาแบบนั้นเลยนะครับ